เอาละครับผมสวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้ท่านกำลังอยู่กับช่องรอรี่ Channel นะครับผม สำหรับวันนี้ผมจะพาทุกท่านนั้น ไปรู้จักร้านอาหารร้านหนึ่งครับ ร้านอาหารร้านนี้นะครับเขาจะมีชื่อเสียงในเรื่องของซุปหางวัว พอดีว่าผมสั่งซุปหางวัวไว้สองถุงครับผม นั่นก็คือร้านเจ๊แป้งนะครับบอกชื่อเลยร้านเจ๊แป้ง อยู่ที่ตำบลเขาวง นะครับตำบลเขาวงอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีจะอยู่ตรง ตรงข้ามมันกับ สถานีอนามัย เขาวงนั่นแหละครับผม นะโอ้ ตอนนี้ผมสั่ง ผมสั่งซุปหางวัวของเจ๊แป้งไว้สองถุงนะครับ เมื่อก่อนนี้ผมชอบรสชาติเขามากเลยผมไม่ได้ไปใช้บริการเขานานแล้ววันนี้ก็ไปสั่ง ซุปหางวัวของร้านเจ๊แป้ง ไปครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนั้นไปดูร้านเจ๊แป้งกันไปครับผม ทุกคนผมเลี้ยวผมเลี้ยวเร็วไปหน่อยดูครับร้านเจ๊แป้งอยู่ตรงนู้น ไปไปไปเดี๋ยวเรา ไปเอาไอ้ซุปหางวัวกันผมสั่งไว้สองถุงที่ร้านเจ๊แป้ง เอ๊ะเจ๊แป้งตั้งร้านไหนวะโอ้เจอละไม่ได้มานานแล้วทุกคนเมื่อก่อนนี้เขาอยู่หน้าถนนนะ ตอนนี้เขาย้ายร้านใหม่มาตั้งตรงนี้ ผมก็สั่งไว้สองถุง ซุปหางวัว ของเขาอร่อยมากเลย ไปเดี๋ยวเราไป รับออเดอร์ก่อนนะครับผม นี่ครับเจ๊แป้งเสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วเดี๋ยวลงไปก่อนถ่ายคลิปลงไปก่อน <laughs>
โปรโมทร้านด้วยนะ
ถ่ายกัน เสร็จยังเนี่ยเสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วโอ้นี่นะร้านเจ๊แป้งนี่นะนี่เจ้าของร้าน
ค่ะ ข้างในข้างในด้วยค่ะมันเคฟด้วยค่ะเคฟก็มี
อันนั้นอะไรนั่นทำอะไรเคฟญี่ปุ่น
ค่ะ
เคฟญี่ปุ่นเหรอ
ค่ะ
โอ้นี่ครับติดถนนเลยครับทุกคน อยู่ประมาณช่วงอนามัยเขาวงนะ
ค่ะ
เอาเจ๊แป้งแล้วทำไมไม่ขายตรงเก่าอ่ะที่เก่าตรง เป็นเป็นไงตรงหน้าที่เก่าอ่ะ
อ๋อเขาไล่ที่
อะไรที่ <laughs> โอ้ อันนี้อันนี้คือเปิด
อันนี้ปลาดู
โอ้เปิดขายตรงนี้กันไม่กี่ร้านเนี่ยตรงนี้
สามล้านสี่ล้านเนี่ย
สามร้านเหรอโอ้ร้านเจ๊แป้งมาเปิดมาเปิดตรงประมาณนี้ใช่ไหมตรงนี้ป่ะ
จ้า จ้า
โอเค
จ้า
นี่ครับทุกคน
จ้า
ซุปหางวัว สองถุงสองร้อยถุงละร้อยใช่ไหมเจ๊แป้ง
ค่ะ
เอาแนะนำนี่มีอาหารอะไรบ้าง
อ๋อมีทุกอย่างค่ะมีซุปหางวัวซุปเอ็นใส ข้าวก็มีค่ะข้าวพวกก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากค่ะ
เหรอ
ค่ะ
แล้วหลังจะมาทำคลิปเต็มรูปแบบเลย
โอ้ค่ะได้
วันนี้ถ่ายไปเล็กๆน้อยๆก่อนสั้นๆสักสามนาทีพอ
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับแม่ค้า โอ้โหสุดยอดทำด้วยความชำนาญ <laughs> โอ้มีปูอัดด้วย ดูนะครับทุกคนก็เป็นร้านของเจ๊แป้งครับผม อ่าเขาขึ้นชื่อในเรื่องของซุปหางวัวบ้างเลย ซุปหางวัวเขาจะอร่อยมากผมขอโปรโมทหน่อยนะครับว่าอร่อยจริงมีหลายเมนูมีหลาย หลายอย่างแต่ดูทางร้านดูร้านหน้าร้านแล้วอาจจะไม่ค่อยอ่าหรูหราอะไรแต่รสชาติอาหารนี้ต้องยอมรับเพราะว่าอร่อยมาก ผมชอบซุปหางวัวของร้านเจ๊แป้งผมก็เลยมา อุดหนุนมา อุดหนุนร้านเจ๊แป้งนะครับผม ก็เป็นร้านค้าอ่าในในหมู่บ้านนะครับ ทุกคนเป็นร้านค้าในหมู่บ้าน ยังไงก็มาแวะชิมแวะกินกันได้ ร้านเจ๊แป้ง ผมเป็นลูกค้าคนสุดท้ายเลยป่ะที่ที่ที่ได้ซุปหางวัวสองถุงเนี้ย
สุดท้ายเลย
สุดท้ายป่ะ
สุดท้ายเลย
ถึงว่าดิให้เต็มถุงเนี่ยโอ้ถุงละร้อยทำไมเยอะจัง บิ๊บบึกเลย